โอ้ยร้อนจังเลยเนี่ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ในประเทศไทยเนี่ย
เจ๊จะไปไหน เจ๊อยู่กับผมก่อน
เดี๋ยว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 เบื่อจังเลยเนี่ยผู้ชายชอบทักอะสวยมาก
ทำไม โอ้โห
<laughs> เดินผ่านแถวนี้คนงานก่อสร้างทักเจ๊ทุกวันเลยอะ
ผมก็เพราะว่าคนแถวนี้ในซอยนี้นะไม่มีใครสวยเท่าเจ๊หอยอีกแล้ว
โอ้ยมีแหละเจ๊หอยเนี่ยหอยไม่ใช่หอยธรรมดานะจ้าหอยนางรม <laughs> เดี๋ยวจะไปเก็บแชร์
จ้ะ น้องมีเรื่องอยากจะขอร้องอะครับ
เดี๋ยวสิเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันนี่เธออย่ามาประเจิดประเจ้ออย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นเขาจะเข้าใจผิดฉันแก่กว่าเธอเป็นสิบปี
ฮะ อ๋อต้องอย่างที่เจ๊บอกใช่ไหมได้กันครบเก้าครั้งก่อนถึงจะเป็นอะไรกันนี่เพิ่งได้แปดครั้งูเอง
ถ กเพราะว่าได้กันนะถือว่าผิดพลาดทางเทคนิคเฉยๆ
<laughs> เจ
อะไรเดี๋ยวไปเก็บค่าแชร์ก่อน
๊ ก่อนเก็บค่าแชร์แม่เขาอะอยากได้มอเตอร์ไซค์เจ๊ซื้อให้คันนึงนะ
ฮะ ครบสิบครั้งก่อนแถมมอไซค์
<laughs>
<laughs> รอเจ๊ก่อนแป๊บนึงเอาตามไปกินขนมก่อน
เจ๊ โอ้
ร้อนนะทางเมืองไทยเนี่ยเนี่ยเพิ่งเก็บค่าแชร์มาได้เนี่ยตอนแรกอะมีทองเส้นใหญ่เท่าหัวแม่ตีนตอนนี้อะเท่าหนวดกุ้งแล้วถามเอาไปเลยแจกผู้ชายหมดอะ
อ่า โอ้ยขอบคุณครับเจ๊
เอาไปดาวก่อนแล้วก็ทีหลังก็ไปผ่อนเองแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับเจ๊ขอหอมแก้มทีนึงนะครับเจ
นี่เธออย่ามาประเจิดประเจิดความลับนี้จะบอกคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวเขาเห็นว่าฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงสวยในซอยนี้แล้วแบบเอ้ยเธอก็อายุน้อยกว่าไม่ได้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 
๊ โอ้ขอหอมแก้มทีนึงนะใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเจ๊เป็นผู้หญิงสำ
ฮะ สำอะไร
สำรวม
สำรวม
ใช่หอมแก้มทีนึง
คิดว่าสำสน
หอมแก้มทีหนึ่งสิอื
ไม่
ม
บ้าจังเลยอะถึงจะเป็นสาวที่ไม่ค่อยสวยมากแต่เรารวยมากเราก็สวยได้ <laughs> อยากมีผัวเด็กเดี๋ยวจัดให้นะคะเราก็ต้องเด็กตามผัวนะคะเธอคิดว่าฉันอายุเท่าไหร่
เอ่อน่าจะประมาณเจ็ดสิบสองครับเจ๊
ทำไมทายถูกอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแต่งหน้ายังไงให้แบบย้อนวัยแล้วกันนะคะ
<laughs>
อยากมีผัวเด็กถามหนูอายุเท่าไหร่คะอ๋อห้าสิบค่ะแต่อยากกินเด็ก <laughs> ทำยังไงดีคะมาดามแพมขามาดามแพมน่าจะมีประสบการณ์นะคะเพราะหลายคนก็บอกว่ามาดามแพมแก่ใกล้ตายแล้วอ่ะชมหรือด่าจริงๆแล้วเนี่ยแพมก็อายุมากกว่าคุณวิทย์ถึงสามปีนะคะแต่ตอนนี้นี่แก่ทันกันแล้ว <laughs> ก่อนอื่นนะคะติดสกอตเทปตาสองชั้นหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะมีทั้งหมดห้าสิบคู่ค่ะเป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะก่อนแต่งหน้าค่ะ กระเทยหรือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบอกว่าเฮ้ยหนูไม่กินเด็กค่ะเพราะว่าอะไรคะเดี๋ยวโดนนินทาค่ะจะบอกไว้เลยนะคะการกินเด็กเป็นสิ่งอมตะอ่ะเราใช้อินบีบีครีมค่ะทาทั่วใบหน้าเพื่อปกปิดริ้วรอยและรอยหมองคล้ำความหมองคล้ำบนใบหน้าเนี่ยกำจัดได้ยากมากนะคะดังนั้นเนี่ยทำผิวให้สม่ำเสมอก่อนนะคะถึงจะแก่อย่างไรถ้ามึงมีคำว่าสวยอยู่หน้าเนี่ยยังไงยังไงคนก็ไม่ด่านะคะเราก็จะมาใช้KISEKIค่ะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราเนี่ยหน้าใสหน้าสวยแล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะคะก่อนอื่นเนี่ยปรับสภาพหนังหน้าก่อนเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าแต่งหน้าแล้วดูแก่ แก่แล้วสวย แก่แล้วรวย ตบตบตบไปให้ชุ่มทั่วใบหน้าค่ะ แล้วก็รอเข้าสู่ผิวพรรณหน้าเราเนี่ยขาดการบำรุงไม่ได้ น้ำแร่ essence วิตามินตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ ประดุจว่าได้กินเด็กอายุสิบห้า ตบไปทั่วลำคอด้วยนะคะ คอจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ บางทีนะหน้าตึงมากแต่คอเหี่ยวมาก เพราะหน้าเราเนี่ยมีอยู่หน้าเดียวถึงหน้าด้านขนาดไหน อยากกินเขาขนาดไหน อย่าแสดงให้รู้ค่ะ เราต้องแอ๊บแบ๊วไว้ก่อน <laughs> แล้วก็นั่งน้ำลายยืดโง่ๆนะคะ ผู้ชายจะได้เดินเข้าหาอ่า ลด KISEKI หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราคงไม่ตามหากันอย่างแน่นอน เราจะซื้อออนไลน์กัน Shopee นะคะ นี่กล่องจะเป็นแดงๆอย่างนี้นะคะ KISEKI underscore water นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ราคาไม่ถึงพันเนี่ย แต่ร้อย มิลลิลิตร เนี่ยมันเลิศนะคะ ใช้หน้าเนี่ยจะได้เด้งๆ ใสๆ เป๊ะๆนะคะ ไปตามหากันที่เพจ The Skin Thailand นะคะ สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะ อันนี้เนี่ยคือดีมากชนะเลิศ เห็นไหมหน้าใสตึงเวอร์ <laughs> อย่าลืมใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะแม่นะ ถามทำไมคะ อ๋อ คนแก่เนี่ยจะไม่มีเส้นขอบตานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้ In Beauty ค่ะ ทาไปให้ทั่วใบหน้า เป็น บี บี ครีมซื้อได้ที่เซเว่น สี่สิบเก้า บาทนะคะ หลายคนบอกว่าพอทารองพื้นแล้วมันหน้าเหี่ยวมาดามทำไงอะคะ ก็ทำอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ ใช้น้ำแร่นะคะ KISEKI ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้ำตบบำรุงผิวหน้าทรีทเมนต์ทำให้หน้าคุณเนี่ย สวยสะพรั่งอลังเวอร์ นั่นนั่นนั่นโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า นี่กูใช้จริงจ้ะ ผลิตภัณฑ์น้ำแร่ KISEKI เนี่ยน้ำตบวิตามินที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาปั๊บกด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 ไป ความสวยต้องมานำก่อนเสมอ ถึงจะพิชิตใจเด็กได้นะคะ ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ย เราก็ต้องจึ้งไว้ก่อน <laughs> แก่ไปก็ไม่เห็นแปลก นี่ของพี่เป๊กกี้นี่อายุห่างกันเป็นสิบปี ก็เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยดูแลตัวเองดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยทำให้แบลไว้ก่อนนะคะ กินเด็กแล้วมันจะเป็นอมตะ <laughs> คุณวิทย์เนี่ยอ่อนกว่ามาดามแพมสามปีใช่ไหมโอ้ใช่จ้ะหนังหน้าต้องดีนะคะอะดู เออประทานรองพื้นค่อยดูได้หน่อยนะน้องนะ เรามาใช้คอนซีลเลอร์ของอาจารย์ปิงปอง อาจารย์ปิงปองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่กินเด็กผู้ชายเพิ่งอายุยังไม่ถึงสามสิบเลยโว้ยใช้คอนซีลเลอร์กลบไป หน้าเราเนี่ยมันก็จะมีรอยหมองคล้ำใต้ดวงตา บนเปลือกตาขอบปาก เราเนี่ยเกิดมาเป็นผู้หญิงตาดำๆก็ดำปากก็ดำจักระเลก็ดำอืม สรุปดำทั้งตัวนะคะอ่ะกดอะไรเงี้ยเราต้องกดขอบปากนะคะ ที่หมองๆคล้ำๆนะคะ เราจะได้โกงอายุเหรอเปล่าผู้ชายจะได้ไม่รู้ว่ากินมาแล้วกี่คน <laughs> กลบร่องรอยการกินก่อนนะคะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ไม่เดือดร้อนใคร เขาก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรเราเยอะ เงินไม่ต้องมีละค่ะ พวกเราเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ ใครที่แบบว่าได้ผัวเด็กและรวยด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญนะคะ จากนั้นเราใช้แป้งฝุ่นค่ะ เพื่อเพิ่มความเด็กนะคะทำไมหน้าไม่เป็นคราบเพราะอะไร นี่เลยค่ะเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ KISEKI ซึ่งเป็นน้ำตบบำรุงผิวทำให้หน้าเราเนี่ยสวยเนียนนะคะ ไม่หมองคล้ำไม่ดำเหมือนกับขาหนีบนะคะ ขาหนีบเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยปิดไฟก็มองไม่เห็น แต่ตอนนี้เนี่ยใช้ KISEKI เนี่ยปิดไฟในหน้านี่เรืองแสงได้เป็นสีชมพูเลย เออเขาจะได้เห็นแล้วมหัศจรรย์ Amazing ถ้าเกิดว่ามีผัวฝรั่งก็ผู้ชายก็จะถามว่า How old are you เออ twenty-nine ค่ะ บอกแค่นี้พอหยุดไว้ที่ยี่สิบเก้าโอเคนะ เราก็มาใช้พู่กันหกชิ้น เก้าร้อย บาทนะคะ ที่มาดามแพมขายนะคะ มันดีกว่าของคนอื่นยังไงคะ เราจะปลุกเสกนะคะ ด้วยการผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงจงได้ตรงได้แต่เด็กอะไร โอ้เพียงจงรักแต่กูจงรู้แต่กูจงโง่หัวไม่ขึ้น จงดักดานแต่กู จงเสพสมแต่กู จงเอาแต่กูสาธุ ของแท้ต้องมีน้ำลายมาดามแพมติดไปด้วยนะคะ แปรงปัดแก้มกับ shading ก่อนอื่นนะคะเคล็ดลับคือทาแป้งให้หน้าเนี่ยดูเนียนดูเสีย ถ้าเฉดเข้มไปเนี่ยมันก็จะดูแก่นะคะ ควรอายไหมคะที่มีผัวเด็กอะค่ะ อย่าไปอายเด็กกับมันควรอายมากกว่าไหมแต่มันก็ยังไม่อายมันก็ยังเอาเราถูกปะล่ะใครที่มีผัวเด็กเนี่ยจงตั้งใจแล้วก็ตั้งมั่นเลยค่ะ ว่าเราเนี่ยมีของดีจิมิเลี่ยมทอง จิ้มหวานจิ้มหวานมาแล้วนะคะ แกจมูกก็ต้องมาเป็นเด็กที่ไม่มีดั้งก็ไม่ไหวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องอายุเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ แต่มีปัญหาที่ว่าเป็นกระเทย <laughs> ความสวยเราต้องเป็นอมตะเพราะอะไรคะเรากินเด็กค่ะสามปีห้าปีนี่ถือว่าเบาๆนะคะ ห่างกันยี่สิบปียังไม่เห็นเป็นไรเลย ตอนนี้อีแจ๊ดเนี่ยอายุเนี่ยรุ่นเดียวกับมาดามแพมผู้ชายถามเอ้ยเธอเธออายุเท่าไหร่ยี่สิบเก้าค่ะ <laughs> แค่นี้พอใช้ไฮไลท์อันนี้เราใช้แป้งเซนโดรินะคะ ที่มีสีขาวแต้มไปที่ใต้ตา หลายคนก็มาปรึกษาหนูเนี่ยมีผู้ชายที่เด็กกว่ามาจีบพ่อแม่เขาก็เชียร์เขาก็ happy แล้วเขาก็รักหนูมากเอออันนี้ไม่ต้องมาแบบว่าพูดมากก็ได้นะคะ <laughs> แต่หนูกลัวเป็นขี้ปากชาวบ้านเฮ้ยพ่อผัวแม่ผัวยังไม่เดือดร้อนคนข้างบ้านเสือกเดือดร้อนเอาน้ำร้อนไปสาดมาเลยค่ะจะได้ร้อนร้อน <laughs> แก่กว่าแล้วไงแก่กว่าแล้วสวยผู้ชายเขาก็เอาถ้าแก่กว่าแล้วไม่สวยก็ว่าไปอย่างอย่าได้แคร์ค่ะการที่เราจะมีผัวมันไม่หนักหัวใครถ้าใจเรารักหรือเขารักเราเนี่ยแค่นี้มันก็ happy แล้วนะคะปรับทัศนคติตัวเองก่อนอย่ากลัวค่ะกับการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งนะคะใช้นี่ปัดแก้มนะคะปาดไปอย่างนี้ค่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงที่มีเลือดฝาดจากข้างในประจำเดือนเพิ่งมาแม้ว่าเราจะหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะเอาทาไปอย่างนี้กูบอกไว้เลยนะคะอยากอยู่กับผู้ชายนานๆค่ะหนึ่งค่ะอย่าทำตัวแก่เกินไปของมาดามแพมเนี่ยความภูมิใจเนี่ยนำหน้าค่ะเพราะมั่นใจว่าเราสวยนะคะพอไปไหนก็มีแต่คนชื่นชมมีแต่คนแบบว่า happy ว่าเราสวยนะคะดังนั้นเนี่ยความแก่เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะคะปัญหาก็คือว่าหนักหัวชาวบ้าน <laughs> การที่จะคบกับผู้ชายเนี่ยเราไม่ควรแยกผู้ชายออกจากเพื่อน ให้เขาเนี่ยได้อยู่กับเพื่อนและเราก็ต้องเข้ากับเพื่อนเขาให้ได้นะคะ เขาก็จะเป็นเพื่อนเรา แฟนเขาแฟนเราก็จะเอ้ยไม่ใช่ เพื่อนแฟน แฟนเราเราก็จะเป็นเพื่อนด้วย ความรู้สึกดีๆกับเราเนี่ยเกิดอยู่แค่หนึ่งสัปดาห์ แต่เราเข้ากับเพื่อนเขาไม่ได้ ซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยอยู่กันมาเป็นสิบ สิบปีนะคะ อย่าอย่าไปแยกเขาออกจากเพื่อนนะคะทำให้เพื่อนเขาเนี่ยรับไม่ได้เนี่ยไงคะมาดามแพมค่ะเข้ากับเพื่อนคุณวิทย์ได้ทุกคนเลยนะคะ เราก็มาใช้ดินสอเมจิกเนี่ยมาเขียนคิ้วนะคะทำไมเพื่อนถึงสำคัญขนาดนั้นคะมาดามแพมขาถ้ามันรักเรามันก็ต้องอยู่กับเราสิเอาง่ายๆ อย่างน้อยๆนะ ถ้ามันเป็นเพื่อนกันอะผู้ชายเนี่ยมันก็ชอบอวดกันในวงเล่า แล้วพอเวลาไปไหนเนี่ยเขาก็จะเรื่องคุยก็จะเป็นเรื่องผู้หญิงถูกปะจะเชียร์ให้แบบเอ้ยไปจีบคนนั้นสิจีบคนนี้สิแต่เราสามารถทำได้ด้วยการที่เป็นเพื่อนกับผู้ชาย สนิทตีสนิท พวกเมียเมียก็นั่งตั้งแก๊งกันอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถ save ตัวเองได้อีกครึ่งหนึ่งเมียมึงอ่ะไม่สวยเลยนะนั่นนู่นนี่ มันก็จะมีสายสืบมารายงานเรา <laughs> และเวลาไปมีชู้หรือไปมีกิ๊กเนี่ยมันก็จะบอกเราได้อย่างน้อยๆมันก็ต้องเกรงใจกูบ้างแหละ เออ เวลามีอะไรเราจะได้โทรถามกันได้ เขียนเป็นโครงอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีหางคิ้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเขียนคิ้วทรงไม้หน้าสามนะคะ ตรงๆทื่อๆหน่อย อ่ะสกิดอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้าง เราก็มาใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ปัดไปอย่างนี้ อันเมื่อกี้เนี่ยมันใช้เพื่อความเข้มสร้างโครงให้คิ้วตั้งคิ้วอุยปุยยิ่งกว่าขน <laughs> อ่ะแล้วเราก็ปัดขึ้นไปอย่างนี้อ่ะเราก็จะได้คิ้วสามมิติอ่ะแล้วก็ตวัดขึ้นอย่างนี้อ่าแล้วระหว่างวันเนี่ยหน้ามันจะด่างรองพื้นมันจะเกาะแล้วมันจะสวยได้ทั้งวันไหมล่ะคะเพราะบางคนเนี่ยชอบใช้ cushion นะคะแม่แม่บางท่านเนี่ยบอกใช้ cushion แล้วดีค่ะแต่หน้าเนี่ยตอนเช้าสวยๆค่ะช่วงนี้ใส่แมสค่ะสวยอยู่แต่ท่อนบนท่อนล่างไปหมดแล้ว <laughs> แนะนำนะคะใช้น้ำตบนะคะเพื่อบำรุงผิวทำให้ผิวคุณแม่แม่และก็พี่ๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยน่าจะได้สวยเสี้ยเป็นเด็กตลอดเวลานะคะถ้าใครยังไม่บำรุงเนี่ยบำรุงตอนนี้ก็ยังทันนะคะอย่าค่ะอย่าปล่อยให้มันเหี่ยวไปมากกว่านี้ค่ะเราต้องสู้นะคะเราต้องประคองร่างให้ได้ค่ะทุกวันนี้เนี่ยมาดามแพมเนี่ยประคองร่างลำบากมากจะกลายร่างเป็นอสูรกายอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะเรามาใช้ฝุ่นปัดคิ้วของคาเมล่านะคะอ่ะปัดไปถามว่าทำไมชอบอันนี้คะอ๋อเหลืออยู่อันเดียวค่ะยังอยู่บ้านเก่านะคะเอาปัดปัดปัดไปเราอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองเยอะนักบางทีเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะไปเนี่ยมันก็ไม่ลงล็อกผู้ชายอาจจะชอบแรกๆแต่เราจะหลังๆจะอึดอัดนะคะเพราะอะไรคะเฮ้อเหนื่อยนะคะและการที่คิ้วดอกคิ้วดำเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูเด็กเราก็ต้องเน้นธรรมชาติไว้ก่อนนะคะชาตินี้แหละค่ะไม่ต้องรอชาติหน้าชาติหน้าไม่รู้เกิดเป็นวัวเป็นควายหรือเปล่า <laughs> เรามาใช้อินทาตาอีกนะคะดามแพมคะเปียว case study มาจากไหนนักหนาก็เพื่อนสาวเราสิคะวันๆเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็โทรเมาส์กันเพื่อนสาวเราอ่ะมีแฟนหลายคนนะ <laughs> เราอยู่ในโลกของออนไลน์การหาผัวเนี่ยมันง่ายกว่าการไปเดินนั่น มไม่มีคำว่าไกลถ้าใจหนูร่านนะบางทีเนี่ยรูปก็แต่งแอปกันเกินเหตุ ดังนั้นเนี่ยมาดามแพมเลยมาสอนแต่งหน้าไงจะได้แบบว่าเอ้ยสวยจริงจ้าไม่ได้ใช้ stand-in ถ้าเกิดว่าเขามาจีบอะคะแล้วเขาดูเด็กมากเลยอะค่ะ จริง ๆ แล้วอย่าคิดมากนะคะ มาดามแพมเนี่ยพอเวลาผ่านห่างจากคุณวิทย์เนี่ยโอ้ยไปเมาอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะไปเป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าผู้ชายมาแอลเด็กแนวเด็กน้อยจงภูมิใจไว้ว่าเราสวย แซ่บสนุกไงคุณวิทย์นี่ไม่เคยปล่อยให้ไปไหนเลยถามว่าอะไรผู้ชายเขาอยากพลากผู้เฒ่า คุณ <laughs> วิทย์บอกเอากับกูคดีเดียวก็พอแล้ว <laughs> อ่ะและต่อจากนั้นนะคะเราจะมาทาตานะคะซูก้าบอมเราใช้แปรงนะคะไซส์เล็กก่อนนี่ที่อยู่ในเซ็ตหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่มาดามแพมขายเนี่ยแหละค่ะอ่ะเอาสีเข้มนะคะแตะไปที่ใต้ตาค่ะให้ใต้ตาเนี่ยดูโตมากยิ่งขึ้นเราไม่มีเส้นตาเลยมันก็จะดูแก่นะน้องนะแล้วเงินเนี่ยสำคัญไหมคะเงินก็สำคัญกับชีวิตปะวะเป็นไปได้ไหมคะเขารักในเงินของเราอ่าอันนั้นเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยเราก็ซื้อนะคะแล้วเราก็จะจ่ายไปตลอดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคบกันแบบจริงจังเนี่ยไม่ต้องเปย์เขาเยอะมากถ้าเปย์เยอะมากเนี่ยมันจะทำให้เสียนิสัยในอนาคตเนี่ยผู้ชายก็มักจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอะอะอะไรก็ให้ผู้หญิงจ่ายแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยดูแย่ในสายตาของทุกๆคนเพราะจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยเขาก็ต้องการเป็นช้างเท้าหน้านะคะจงจำไว้นะคะถ้ามีผัวเด็กเนี่ยไม่ต้องเปย์เยอะนะคะก็ช่วยกันทำมาหากินอ่ะวันนี้เธอมากับฉันฉันเลี้ยงวันนี้ฉันไปกับเธอเนี่ยเธอเลี้ยงนะคะถ้าไปกินข้าวโต๊ะจีนเนี่ยอย่ากินเยอะค่อยมากินที่เซเว่นแถวบ้าน <laughs> ใส่ซองไปห้าร้อยไปกันสองคนเอ็นดูเจ้าภาพ <laughs> ใช้สีส้มค่ะทาทับไปเกิดว่าให้เปย์ตลอดเนี่ยเขาก็จะรักอยู่แต่เงินเรานะคะเปย์อย่างไรให้ถูกวิธีเปย์เมื่อในโอกาสที่เหมาะสมดีกว่านะคะทาไปอย่างนี้นะคะให้ตาแบบว่ามีเงาเงานิดนึงทำให้ผู้ชายไม่เบื่อโดยการไม่กักขังให้เขาอยู่แต่ในคอกในคุกนะคะเพราะการทำให้เขาเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่มีอิสระแต่ว่าเขาไปไหนเราก็ไปด้วยอันนี้เนี่ยเตี่ยกับแม่เนี่ยเป็นคนสอนกับแพมเองเลยนะเตี่ยกับแม่คือพ่อแม่ของคุณวิทย์นะคะไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วชีวิตเราก็จะยั่งยืนแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขแตะไปที่หัวตาเพื่อนสาวมาดามแพมเนี่ยอายุเนี่ยหยุดอยู่ที่ยี่สิบเก้านะคะแล้วถ้าเกิดว่าคบกันแล้วปลื้มแล้วชอบแล้วก็จะไปต่อเนี่ยค่อยบอกความจริงเพราะอะไรขณะนั้นเนี่ยเขาก็รักกันไปแล้วนะคะก็ลองคิดดูสิเอออร่อยแซ่บสวยดูแลตัวเองได้ไม่รุงรังผู้หญิงที่แบบว่ามีวุฒิภาวะเนี่ยยังไงก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะเมื่อก่อนเนี่ยแพมก็อยากได้ผัวแกชอบอยากให้แบบว่ามีผู้ชายที่อายุมากกว่าเราดูแลเราได้ happy สุดท้ายฝันไปเถอะ <laughs> เพราะเขาก็ไปซื้อที่เด็กกว่าเพราะว่าหรือว่าไปหาคนที่เด็กกว่า คุณวิทย์เนี่ยทำไมตกกลับมาดามแพมล่ะคะอ๋อชอบของโหดนะคะ เจอคุณวิทย์ครั้งแรกถามเป็นไงคะนะถามอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ แสดงว่าคุณวิทย์เนี่ยเขาชอบของแปลกนะคะ เวลาคบกับผู้ชายอายุน้อยๆเนี่ยอย่าแสดงออกว่าคันมากนะคะ มันจะดูเป็นเราไม่มีวุฒิภาวะ เห็นเราเป็นผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์อย่างเดียวอ้าวแล้วไม่ดีเหรอคะมาดามแพมวัยเจริญพันธุ์ก็เด็กๆคันแตกี <laughs> สงวนท่าทีไว้นิดนึงให้เขาชวนก่อน อย่ายั่วเขามากนักอ่ะแต้มใต้ตาล่างนิดนึงแล้วถ้าอย่างนั้นจะได้กันเมื่อไหร่ล่ะคะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องปล้ำเองถูกไหมสอนอะไรก็ไม่รู้ ครั้งแรกที่ได้คุยแล้วก็ได้นอนค้างกับคุณวิทย์อะคุณวิทย์ชอบทำเซอร์ไพรส์อะเชื่อไหมคะ คุณวิทย์คือผู้ชายคนแรกและเป็นผู้ชายคนเดียว เราก็ไม่เคยเนาะคุณวิทย์ก็แบบว่าเดินเข้าห้องน้ำไป แล้วเดินออกจากห้องน้ำไม่ได้ใส่ผ้าเช็ดตัวบอก นั่นคือครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่เห็นผู้ชายนะคะ <laughs> ไม่ใส่อะไรเลยโอ้ยหวาดเสียวมากอะการที่เราเขียนขอบตาอย่างนี้เนี่ย เราไม่ใช้แบบว่าที่เป็นเมจิกไง เพราะตามจะคมเกินไป ใช้อายแชโดว์ฝุ่นเนี่ย ทาทับเส้นเมื่อกี้ไปเพราะบางทีเนี่ยแก่แล้วมือสั่นนะคะ <laughs> ทาทับไปเพื่อกบรอยแบบว่ายึกยึกยือยืออะไรอย่างนี้ KISEKI นะคะทำให้หน้ามาดามแพมเนี่ยแดกเครื่องสำอางได้อิ่มมากยิ่งขึ้น KISEKI ปรับสภาพผิวให้มีคอลลาเจนแล้วก็มีความชุ่มชื้นบนใบหน้า <laughs> ไปตามหากันดูนะคะ ไป search หาเลยค่ะ KISEKI ชื่อเรื่องยากชิบหายนี่หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ glitter เนี่ยทาใต้ตานะคะ เชื่อไหมเวลาเดินไปกับเพื่อนสาวเนี่ย เวลาเดินไปซอยมหาดไทยเพื่อนบอกว่าอยู่ในซอยมหาดไทยค่ะ ขอสงวนชื่อนะคะว่าเพื่อนสาวเนี่ยชื่อ <laughs> ฉันก็เดินอยู่ในนั้นเนี่ย ก็มีคนมาจีบโอ้ยเด็กลงเด็กรามก็มาจงมาจีบ แต่เรามีผัวแล้วไงเราไม่ นะคะ พอเราบอกว่าอุ้ยคนนี้หล่อเพื่อนสาวบอกว่าไงรู้ไหมคะ กินแล้ว เฮ้ยมึงเด็กมากเลยนะ ใช่ เด็กเขาอยากเรียนรู้กูก็เลยสอน <laughs> เพื่อนสาวฉันค่ะ มีผัวเด็กตลอดค่ะ วัยแห่งการเรียนรู้และการอยากรู้อยากลอง <laughs> ลองเนี่ยแล้วให้เขาหยุดอยู่ที่เราหรือจะให้เขาไปต่อก็แล้วแต่เรานะคะ ก็เอาวิธีที่มาดามแพมบอกเนี่ยไปช่วยๆคิดกันนิดนึงอันเนี่ยดัดขนตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปัดมาคาร่าค่ะเราก็ใช้นี่ Flat Me นะคะของ Cathy Doll ค่ะ อันนี้เนี่ยคือเลิศสุดใช้ประจำใช้ที่ปลายจมูกนะคะ แกนจมูกจะได้ดูโด่งขึ้น แล้วก็ทาไปที่คางด้วยอันหน้าผากด้วยหน้าเราจะได้ดูใสแล้วก็ดูเงามากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนก็แบบหวงผัวไงไอ้ความหวงเนี่ยมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเอามากักขัง แล้วเขาแบบว่ารู้สึกว่าไม่มีอิสระเนี่ย เราก็จะรู้สึกแย่ไปด้วยอ่ะลืมทาที่ขอบปากอ่ะปากจะได้ดูเบินๆนะคะ ทาเนี่ยให้เลยปากจริงเลยนิดนึง ปากอิ่มๆแล้วมันจะดูเด็กปากจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ไม่ว่าจะปากมาแค่ไหนลิปสติกก็เอาอยู่ค่ะ อ่ะทุกคนค่ะเห็นไหมตาสองข้างข้างนี้ติดขนตาปลอมข้างนี้ไม่ติดขนตาปลอมตาตรงตาตกตาไม่สวยก็ติดไปเหอะขนตาเนี่ยมันช่วยพยุงหนังตาทำให้เราดูแบ๊วมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะทาลิปสติกสีแบบว่าส้มๆนุดๆทาไป วันนี้เราใช้เนื้อ velvet นะคะถามว่าใช้เพราะอะไรอ๋อปากดำปากคล้ำจากการดูดบุหรี่หรือดูดบุรุษก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่รู้ๆดูดทุกคืน <laughs> อ่ะทายค่ะเอาตรงๆนะถ้าใครยิ่งที่มีสามีต่างชาติเนี่ยยิ่งถ้าเราอายุมากเนี่ยอย่างพี่สุไงพี่สุนารีอ่ะเขาก็มีแฟนเด็กห่างกันนั้นยี่สิบปีอย่างเงี้ยดีนะฝรั่งเขาก็ไม่ได้ถืออะไรแค่เราดูแลตัวเองให้มันสวยแล้วก็ดูดีแค่นั้นพออ่ะคุณวิทย์ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างที่มีเมียแก่
อยู่กับเธอแล้วก็ภูมิใจในตัวเธอ
สวยปะล่ะสวยปะล่ะ
ตรงกับที่เธอให้ฉันซ้อมก่อนพูดก่อนหรือเปล่า
จำได้ก็เอานั้นแหละ
ภูมิใจจะมีเมียสวยแก่ไม่แก่ไม่สำคัญเพราะยังไงก็ต้องแก่แต่เธอสวยไว้ก่อนเนี่ยดีแล้ว
ใช่ไหมก็อย่างน้อยๆเนี่ยไปไหนเพื่อนเขาก็ชมว่าเออเมียมึงสวยเนาะถึงจะแก่ก็เถอะ
ใช่จ้ะ
<laughs> ความแก่เนี่ยมันมาได้แต่ความสวยเนี่ยห้ามหยุดนะคะท่านผู้ชมขา
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเอาสีแดงเนี่ยร้อนในนิดนึงแบบแม่อ้ำนี่ดูสิโอ้แป๊บเดียวนี่เป็นอ้ำพัชราภาเลย <laughs> คิดไปเอง <laughs> ถามว่าร้อนไหมร้อนมากเพราะตอนนี้เนี่ยเปิดแอร์ลบสามองศากลัวเนื้อยุ่ยติดเก้าอี้ <laughs> การที่จะชะลอวัยอย่างเห็นได้ชัดและเห็นผลเร็วที่สุดนั่นก็คือพอแก่แล้วผมก็เริ่มบางหัวก็ล้านหน้าก็ใหญ่ดังนั้นนี่เลยค่ะ hair shadow หนึ่งชิ้นเก้าร้อยบาทใช่ไหมเป็นไง <laughs> คูลอดทาปุ๊บเห็นผลปั๊บทันใดนั้นเลยนะคะมาดามแพมค้าโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าอ่ะไม่ได้โฆษณาเกินจริงอยากซื้อก็ซื้อถ้าไม่ดีเนี่ยค่อยเขียนด่าแล้วเดี๋ยวค่อยตามลบ <laughs> ก็เหลือเต็มบ้านพอเหลือเต็มบ้านเราเอาไปไหนล่ะคะเออก็มาใช้ในคลิปเนี่ยแหละค่ะ <laughs> มีกี่สีคะเราใช้สีเข้มนะคะแล้วก็มีสีอ่อนด้วยซึ่งใครเนี่ยที่ขาวๆเนี่ยแล้วก็ผมแบบทำสีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถใช้ได้นะคะสีอ่อนนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยสีแดงๆเนี่ยไปทำมันแล้วมันไม่ลดอ่ะพอทาแล้วมันมองไม่เห็นมันจะกลมกลืนกับหนังหัวซึ่งคนจะคิดว่าอ๋อเป็นผิวหนังธรรมดานะคะไม่เห็นอะไรเลยนี่ดูสิเห็นปะเสีย นะน้องนะ แค่ทำตามนี้นะคะการมีผัวเด็กก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปยังอยากได้มอไซค์ไหมจ๊ะ
โอ้อยากได้เจ๊บนมอเตอร์ไซค์
งั้นเอาเป็นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังไหม
<laughs>
<laughs> ถ้าใครอยากหน้าสวยผิวใสนี่เลยค่ะน้ำตบKISEKIไปตามหากันได้นะคะเดี๋ยวมาดามแพมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้นะคะสำหรับนี่เลยค่ะน้ำตบKISEKIทำให้คุณสวยมีผัวเด็กได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ให้ดมก่อนขึ้นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเหรอคะ